มงคลที่สามสิบห้าจิตไม่หวั่นไหวเพราะโลกธรรม โลกธรรมแปลว่าธรรมอันมีอยู่ประจำโลกนักปราชญ์ท่านเปรียบไว้ว่าคลื่นมีอยู่เป็นธรรมดาของทะเลฉันใดโลกธรรมคือได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาสุขและทุกข์ก็มีอยู่เป็นธรรมดาของโลกฉันนั้นพระอรหันต์เป็นผู้ที่ลอยพ้นจากความหวั่นไหวเพราะโลกธรรมอย่างถาวรในสายตาของท่านนั้นโลกธรรมทั้งฝ่ายชื่นชมและขมขื่นล้วนมีราคาเท่ากันส่วนปุถุชนทั่วไปที่ไม่รู้เท่าทันยามถูกโลกธรรมกระทบจึงต่างก็พากันกระเทือน ส่วนปัญญาชนผู้รู้เท่าทันธรรมดาของโลกโลกธรรมใดๆผ่านมาก็รู้เท่าว่ามันล้วนไม่เที่ยงไม่มีอะไรเป็นแก่นสารอันจิรังคมธรรมประจำวันนี้ก็คือภูผาศิลาไศลไม่หวั่นไหวเพราะแรงลมฉันใดบัณฑิตชนก็ไม่หวั่นไหวในเพราะสรรเสริญและนินทาฉันนั้น